ย ควาย <laughs> โอ้ยพิทบูลสีเมอร์ของแม่ เดี๋ยวนี้หนูแปลงร่างอะลูกอื้อหือหนู หันหลังก็สิบแปด หันหน้าก็สามสิบแปด ทำอะไรอยู่เนาะอยู่เนาะหืสาวน้อยของแม่ทำอะไรอยู่คะ โอ้หนูซัดอะไรอยู่คะเนี่ยหื โอ้หนูซัดกระดูกโอ้กระดูกนมอีกแล้วโอ้ยกินจังเลย โอ้ยคุณนาย นี่คุณนายทำอะไรคะเนี่ยอืมคุณนายนี่ท่ากินของคุณนายเหรอคะเนี่ยฮะคุณนายเละ หืม โหเรียบร้อยจังเลยอ่ะดูกรีดกรายเป็นผู้ดีมากเลยเนาะลูกเนาะ โอ้หนูไม่สนใจใครเลยเนาะในโลกนี้เนาะ เมื่อกี้ก็วิ่งพลาดเลยนะลูกนะ มันมีขนมขบเคี้ยวนิดนึงนี้นั่งนิ่งเป็นคุณนายเลยค่ะ ไม่สนใจเลยเนาะแม่จะพูดอะไรก็พูดไปเนาะโอ้โหเป็นเด็กดีมากเลย น่ารักน่าชังจริงๆเลยลูกถึงจะแปลงร่างไปนิดนึงก็โอเคนะคะเนี่ยไหนดูสิคะหนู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 ยังไงคะเนี่ยเนี่ยหนูต้องทำเล็บนิดนึงนะคะเนี่ยเล็บหนูยาวลูก อืมในในขาคุณ หืม โอ้ยคุณนายนั่งไขว้โอ้คุณนายกิดกาย อร่อยใช่ไหมคะเนี่ยอืมไม่สนอะไรเลย โอ้ยเมื่อกี้วิ่งแม่ก็หอบลูกเอ้ยวิ่งตาม เฮ้ย